สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดในวันพฤหัสที่ 19 กันยายน 2567 วิเคราะห์บอลวันนี้จะคัดทีเด็ดบอลสเต็ปไว้ทั้งหมดอยู่ 3 คู่ด้วยกันนะครับ โดยทั้ง 3 คู่นะครับจะเป็นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 3 คู่เลย ในคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านอตาลันตาพบกับทีมเยือนอาร์เซนอลคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 02.00 น.นะครับเจ้าบ้านอตาลันตานะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มแย่นะครับชนะแค่2นะครับแล้วก็แพ้ 4ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดจะดูดีกว่านะครับชนะ 5 นะครับแล้วก็เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครนะครับมา 6 นัดติดต่อกันสถิติการเจอกันในคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนัดนี้ถือว่าเป็นนัดแรกเลยนะครับที่เจอกันแต่นัดนี้นะครับจะเป็นการเล่นในบ้านของอตาลันตานะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับอตาลันตานะครับฟอร์มค่อนข้างดีมากแล้วก็คว้าถ้วยยูโรปาลีกได้นะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้มาเตะฟุตบอลถ้วยซุปเปอร์คัพนะครับกับมาดริดนะครับแต่ก็แพ้มาดริดไปนะครับที่2-0 และก็ฟอร์มล่าสุดในลีกซีรีเอนะครับซึ่งออกสตาร์ทไปแล้วนะครับทั้งหมด 4 นัดฟอร์มเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับมีชนะ 2 และก็แพ้ 2 เนื่องจากว่าในฤดูกาลนี้นะครับอตาลันตานะครับขายกองกลางตัวเก่งไปนะครับทุนสคุปไมเนอร์นะครับให้กับยูเวนตุสไปนะครับก็เลยทำให้ระบบทีมเนี่ยค่อนข้างรวนนะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับไม่แพ้ใครนะครับมา 6 นัดติดต่อกันแล้วนะครับและก็เตะฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปทั้งหมด 4 นัดแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 3 นะครับแล้วก็เสมอ 1 ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนสเปอร์นะครับตกเป็นรองนะครับเนื่องจากว่าอาร์เซนอลนะครับมีตัวเจ็บแล้วก็มีตัวติดโทษแบนนะครับตกเป็นรองนะครับแต่ก็สามารถพลิกชนะสเปอร์ได้นะครับที่1-0 นัดนี้มาพบกันนะครับในเรื่องของฟอร์มนะครับอาร์เซนอลนะครับฟอร์มจะดูดีกว่าแต่ว่าเจ้าบ้านเองนะครับก็ได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้าน และอาร์เซนอลเองนะครับนัดนี้นะครับจะดูดีกว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเพราะว่านัดนี้นะครับมาเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหมายความว่าเดแคลนไรซ์นะครับไม่ติดโทษแบนนะครับซึ่งนัดที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงเลยนะครับในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับไม่ได้ลงเลยหมายความว่าความฟิตของเดแคลนไรซ์เนี่ยค่อนข้างฟิตมากมาช่วยทีมในนัดนี้นะครับกองกลางค่อนข้างแน่นนะครับยืนคู่กับโทมัสปาเต้เนี่ยแน่นมากแน่นอนอยู่แล้ว แต่อาจจะขาดโอเดการ์ดไปนะครับแต่ตำแหน่งของโอเดการ์ดเองนะครับมีตัวทดแทนอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรวันนี้อาร์เซนอลนะครับก็ค่อนข้างครบเครื่องนะครับถ้าเมื่อเทียบกันในเรื่องของตัวต่อตัวนักเตะแล้วนะครับอาร์เซนอลนะครับดูดีกว่าฟอร์มดูดีกว่าเจ้าบ้านได้เปรียบแค่เรื่องในการเล่นในบ้านอย่างเดียวเท่านั้นเองวันนี้มาเจอกันนะครับอาร์เซนอลนะครับดูน่าเชียร์มากกว่านะครับราคาในคู่นี้นะครับก็เลยเป็นทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับที่เป็นต่อกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวผู้เล่นเนี่ยดูดีกว่าดู full กว่านะครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยนิ่งกว่าปัจจุบันนะครับอาร์เซนอลนะครับก็เลยเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับเป็นน้ำ 1.8 ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์วันนี้มาเจอกันนะครับเจ้าบ้านอตาลันตานะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับและยังขาดตัวหลักอย่างทูนสคุปไมเนอร์ที่ขายออกไปแล้วอีกนะครับภาพรวมนะครับอาร์เซนอลนะครับดูเหนือกว่าน่าจะมาเบียดชนะเจ้าบ้านอตาลันตาได้นะครับที่1-0นะครับจัดไปครับในคู่แรกนะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลไปได้เลยที่ราคาครึ่งลูกในคู่ที่2นะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านโมนาโกนะครับพบกับทีมเยือนบาร์เซโลนา คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 02.00 📌นะครับเจ้าบ้านโมนาโกนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มดีนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 เจ้าบ้านโมนาโกนะครับไม่แพ้ใครนะครับมา 5 นัดติดต่อกันแล้วนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาเองนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดก็ฟอร์มดีนะครับชนะมา 5 นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็มีแพ้ 1 บาร์เซโลนาเองนะครับก็ไม่แพ้ใครนะครับมา 5 นัดติดต่อกันแล้วเหมือนกันเลยนะครับสถิติการเจอกันในคู่นี้นะครับจะมีอยู่ 1 นัดนะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลของทั้งคู่นะครับมีเกมอุ่นเครื่องด้วยกันนะครับของฤดูกาลนี้นะครับซึ่งบาร์เซโลนานะครับก็แพ้โมนาโกไปนะครับที่ 3-0 นะครับแต่มันก็เป็นแค่เกมอุ่นเครื่องนะครับก็วัดอะไรกันไม่ได้มากซึ่งนัดนี้นะครับจะเป็นนัดจริงนัดที่ต้องเอาจริงแล้วนะครับก็น่าจะจัดชุดใหญ่นะครับมาเจอกันซึ่งนัดนี้นะครับโมนาโกนะครับจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านและฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับออกสตาร์ทในลีกเอิงฝรั่งเศสไปแล้วนะครับทั้งหมด 4 นัดนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 3 นะครับแล้วก็เสมอ 1 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาเองนะครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับออกสตาร์ทในลาลิก้าสเปนไปแล้วนะครับทั้งหมด 5 นัดก็ชนะรวดทั้ง 5 นัดติดต่อกันเลยนะครับวันนี้มาเจอกันนะครับในเรื่องของฟอร์มนะครับก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับแต่ในเรื่องของเทียบในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับชุดจริงนะครับแบบตัวต่อตัวเลยนะครับบาร์เซโลนานะครับดูดีกว่าทุกตำแหน่งเลยนะครับวันนี้มาเจอกันบาร์เซโลนานะครับจะดูน่าเชียร์มากกว่าเพราะนัดที่แล้วนะครับที่อุ่นเครื่องนะครับก็ไม่มีดานี่โอโมนะครับนัดนี้นะครับจะมีดานี่โอโมแล้วนะครับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างดุดันเลยนะครับพอมีดานี่โอโมมานะครับบาร์เซโลนาเนี่ยเกมรุกเนี่ยค่อนข้างลงตัวมากขึ้นนะครับอย่าง2นัดล่าสุดเนี่ยยิงขาดเลยนะครับและนัดล่าสุดเล่นเกมเยือนอัดคิโรนาคาบ้านขาดเลยนะครับที่ 4-1 นะครับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องแล้วนะครับแถมโค้ชคนนี้นะครับก็ค่อนข้างเก่งมากนะครับ ฮันซี่ฟลิกนะครับค่อนข้างเนียบนะครับในเรื่องของระเบียบแล้วก็ระบบนะครับค่อนข้างดีนะครับวันนี้มาเจอกันบาร์เซโลนานะครับดูเหนือกว่าโมนาโกนะครับ ราคานะครับมันก็เลยเป็นทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนานะครับที่เป็นต่อกว่าและมีให้เลือกเชียร์อยู่ทั้งหมด2ราคาราคาแรกราคาเปิดคือราคาครึ่งลูกนะครับแต่เป็นน้ำบวก10แล้วนะครับอยู่ที่ 1.7 กว่าๆแล้วก็อีกหนึ่งราคานะครับมันไหลต่อไปแล้วนะครับก็คือราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่ยังเป็นน้ำ 1.9 ถึงน้ำคูณ2อยู่นะครับสามารถเชียร์ได้ทั้ง2ราคาเลยนะครับแต่ถ้าใครทันที่ราคาครึ่งลูกนะครับให้จิ้มไปก่อนได้เลยนะครับเป็นราคาที่คุ้มมากนะครับครึ่งลูกเนี่ยดูน่าเชียร์บาร์เซโลนานะครับมาเยือนอาจจะมาเบียดชนะโมนาโกได้ที่1-0นะครับแต่ถ้าไม่ทันแล้วนะครับครึ่งควบลูกก็น่าต่ออยู่ดีนะครับจัดไปครับในคู่ที่2นะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาไปได้เลย ในคู่ที่3นะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับพบกับทีมเยือนอาร์บีไลป์ซิกนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 02:00 📌นะครับเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดนะครับฟอร์มดีชนะ 4 แล้วก็เสมอ 2 เจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับไม่แพ้ใครนะครับมา 10 นัดติดต่อกันแล้วนะครับฟอร์มค่อนข้างดีเยี่ยมส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์บีไลป์ซิกนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดนะครับก็ฟอร์มดีเช่นกันชนะ 3 นะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ทีมเยือนอาร์บีไลป์ซิกนะครับก็ไม่แพ้ใครนะครับมา 5 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ แต่ว่าสถิติการเจอกันในคู่นี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 1 นัดด้วยกันนะครับเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับเจอกันในฟุตบอลถ้วยนี้นะครับซึ่งอาร์บี ไลป์ซิกนะครับก็ชนะแอตมาดริดไปได้นะครับที่2-1นะครับและก็ไม่เจอกันอีกเลยนะครับในคู่นี้นะครับมา 4 ปีแล้วนะครับนัดนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้านของแอตมาดริดนะครับซึ่งแอตมาดริดเองนะครับออกสตาร์ทใน ลาลิก้าสเปนไปแล้วนะครับทั้งหมด 5 นัดทำผลงานได้ดีนะครับชนะ 3 และก็เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครในลาลิก้าสเปนเลยนะครับทำผลงานได้ดีเยี่ยมนัดล่าสุดเล่นในบ้านก็ชนะบาเลนเซียได้ถึง3-0เลยนะครับก่อนหน้านี้เล่นในบ้านนะครับชนะคิโรนาขาดเลยนะครับถึง 3-0 ในฤดูกาลนี้นะครับแอตมาดริดนะครับเสริมเกมรุกมาค่อนข้างดีเสริมตัวผู้เล่นค่อนข้างดีนะครับทุกจุดเลยนะครับได้คอร์เนอร์กาลาเกอร์มานะครับกองกลางแน่นขึ้นกองหน้านะครับก็จะมีคูเลียนอัลบาเรสที่มาจากแมนซิตี้และรวมถึงอเล็กซานเดอร์โซลอสนะครับที่เป็นรองดาวซัลโวลาลิก้าสเปนฤดูกาลที่แล้วก็มาอยู่ในแอตมาดริดนะครับเกมรุกค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์บี ไลป์ซิกนะครับออกสตาร์ทในบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วนะครับทั้งหมด 3 นัดก็ทำผลงานได้ดีชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 นะครับทำผลงานได้ดีนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแต่ว่านัดล่าสุดนะครับเล่นในบ้านสะดุดเจอกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับทำได้แค่เสมอกันไปที่0-0แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับออกไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับตกเป็นรองนะครับแต่ก็สามารถพลิกชนะเลเวอร์คูเซ่นได้นะครับที่3-2วันนี้มาเจอกันนะครับภาพรวมนะครับเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับจะดูดีกว่าเนื่องจากว่าอาร์บี ไลป์ซิกเองนะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับในการเล่นเกมเยือนเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีเกมอุ่นเครื่องและเล่นนอกบ้านนะครับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้วูฟแฮมตันไปนะครับถึง3-0เลยและฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เล่นเกมเยือนเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับวันนี้มาเจอกันนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับถ้าเมื่อเทียบกันแล้วผมให้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับที่แข็งกว่าเลยนะครับดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะกองหน้าเนี่ยดูดีกว่ามากเลยนะครับและกองกลางก็ดีนะครับภาพรวมเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับจะดูดีกว่าได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านด้วยนะครับราคานะครับมันก็เลยเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับที่เป็นต่อกว่าและมีให้เลือกเชียร์อยู่ทั้งหมด2ราคาราคาแรกนะครับก็คือราคาครึ่งลูกนะครับเป็นน้ำบวก10นะครับอยู่ที่ 1.7 กว่าๆเกือบ 1.8 ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์มากและอีกหนึ่งราคานะครับก็คือราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่ยังเป็นน้ำคูณ2อยู่สามารถเชียร์ได้ทั้ง2ราคาเลยนะครับแต่อยากจะให้เชียร์นะครับในราคาครึ่งลูกก่อนนะครับเป็นราคาที่คุ้มมากแอตมาดริดเล่นในบ้านนะครับ1เม็ดน่าจะทำได้แน่นะครับจึงอยากจะให้เชียร์คู่ที่3นี้นะครับไปทางฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับแล้วก็ต่อไปก่อนนะครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับจัดไปครับ สำหรับนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปนะครับไว้ทั้งหมดอยู่3คู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านสำหรับนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ